ครับ40 นาทีเริ่มเลยเอาเลยน้องดาวใส่ไฟตก25ไม้ชนเอาใหม่อุตสาหเล่นดนตรีไทยศีรษะ10 คะแนนประเดิมไปก่อนเลย นะครับเดี๋ยวได้ดูมันๆแน่นะครับ มีมะนาวตัดติดรางวัลนะฮะกองกีฬาไทยและเพื่อเมืองติดรางวัลลูกละ500 บาทนะครับมะนาวตัด แล้วก็ ตบหลัง ด้วยฝ่าเท้า ลูกละ500 บาทนะครับมะนาวตัด500 บาทแล้วก็ โค้งหลัง บ่วงมือเหนือศีรษะลูกละ500 บาทนะครับเขาเรียกลิงไต่ราวนะครับ ครูวิเชียรจะกลับนะอยู่พนัสขอบคุณมากครับอาจารย์โอ้โห เราดวงเดือนผมผ่านใช่ไหมสอบผ่านค่าคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่เนี่ย11 7ว่าให้11นะฮะไม่ได้เป่าขลุ่ยมา40 กว่าปี นะครับมาเกลากันใหม่ ผ่าน สอบผ่าน ประคองแปรขึ้นมาใส่พระรามละชนประคองไว้ ยกไหล่ปัก15 แต้ม เขารอบชิงชนะเลิศนะฮะ ไม่มีเฮเนาะ ปังยางลูกหยกแปรตั้งเอา10เก็บไปก่อน นะครับปีหน้าก็จะยิ่งใหญ่แบบนี้อีกนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์งานสงกรานต์ชลบุรีนะครับปีที่91ที่มีเซปักตะกร้อนะครับ น้องดาวถ้ารัวได้ก็รัวสีเหลืองว่าไงปังโชะปัง ลูกยอดเอาไปเลย นะครับ ติดรางวัลเนี่ยมีมะนาวตัดนะครับเบอร์3สนามนี้เคยทำไว้หลายรอบแล้วนะครับ ข้างบวงเก่งปักโชะ ขึ้นมาพระรามดักปักยางประคองไฟเป่าเป่าชน ใส่ข้างบ่วง ประคองไว้ข้างบ่วงอีกทีหนึ่งประคองแปรตั้ง โชะ10 แต้มใส่ไป นะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับ6 นาที ทำคะแนนก่อน เอา800ให้ผ่านก่อนไประวังโช 20 แต้ม โช ยกไหล่ป๊อก15 แต้ม ประคองแปรพระรามปึก องใส่ไขว้ตกปักแปร พระราม
21 แต้ม
แปรตั้ง ประคองโช10 แต้ม
ครับ
25ไหมยกพระรามดักขึ้นมาไฟตกอีก25หรือเปล่ามันชนเยอะวันนี้ชนบ่อยโชเก็บแปรไป10 แต้มแปรตั้งขึ้นมาใหม่ประคองป๊อก10 แต้มตั้งขึ้นมา โชขึ้นมา เนี่ยตีแล้วปังโชเห็นไหมตีบอกให้ตีข้างบกโป๊ะ
ครับเดินไป หรือครับครบรอบ
เก็บไปก่อนแก้เคล็ดก่อน
เวลาคนสอบนะฮะ
เจ้าฟัดตบมือ
สาธุ กับเจ็ดลายเจ็ด
ไม่บอกเลข พระรามบ่งมือซะ
นะครับ แต่ละคนได้รับทราบ
เดี๋ยวอ้าวประคองไว้ทิ่มศีรษะป๊อก
นะครับ
ตีเนี่ยมองชัดๆโค้งหลังโบกมือเอาถ้า200สีแดงโป้งโชะไป
ก็คือการ ที่
เอาถัง
ยกขึ้นมาโอ้โหครับ
โดน 200ง่ายนะ
เป็นท้าย
เนี่ยสั่งได้เลย
เป็นท้าย
แล้วใคร จะกล้าติดร้อยอย่างเงี้ย นะโป๊ะเคยทิ้งป๊อกแถม
นะครับก็ จะ
รอบเดียว เหลือ20 บาท20 บาทก็เอาโค้งหลังโบกมือให้หมดAIS อย่างอมตะ ให้น้องๆเขา ลามดับขอบคุณนะครับที่สนับสนุนการแข่งขันมาตลอด 9 คืนนะครับ homelandchonburi.com นะครับแล้วก็ MM แบดมินตันครบเครื่องเรื่องแบดมินตันนะครับสนับสนุนการแข่งขันมาตลอด 9 คืนนะครับ
ที่สามนะ พระเจ้าพอหาดนะ อันนี้ตัวโต
ทีมนี้ผู้จัดการทีมคือพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมนะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะครับ
ในทีเหลือ
ใครที่เคยดูแล้วก็ได้กำไรนะถือว่าเคยเห็นละ
ยกเลิก
โช ไปละกำลังติดเครื่องละ
ในเรื่องนะครับที่ยังน้องๆยังพี่นะครับ
มาขอบคุณเชษสมายบัฟฟาโลนะครับยังไม่กลับนะครับเหนื่อย
เป็นใหญ่ใหญ่แต่ทักทาย
นะครับอยู่ตรงนู้นมุมนู้นไปหาได้
แต่ลูกน้อง นะครับไม่ใช่
ไปหาอาจารย์วิเชียรอาจารย์วิเชียรครับลูกศิษย์สมัยพระพิยาคารเนี่ยเอาเดินไปแล้วเนี่ย เดินไปแล้ว
นะครับ
นั่นน่ะ
ตัว
ใส่พระรามปัก
น้อง
ไปเรื่อยๆเอา
บอกนะ
นะครับน้องดาวเอาเฮซะหน่อยไหมโค้งหลังบ่วงมือเหนือศีรษะลิงไต่ราวหน่อยดีกว่า ให้เขาเฮกันทันทีลูกละ500 บาทใครจะติดรางวัลเพิ่มเชิญเลยนะครับกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรีลูกนี้แหละในประเทศไทยนี่ เล่นยากมากผู้ชายยังเล่นไม่ได้เลยนะครับเป็นลูกที่คิดค้นโดยเจ้าเอ็มนะครับเอกวีลื่นพาราทีมของสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เขาเตะไว้เมื่อ9 ปีที่แล้วนะเดี๋ยวนี้เตะไม่ได้นะ ยากกว่าโค้งหลังบ่วงมือเป็นท่าใหม่อ่ะแล้วเด็กนักกีฬาเขาเตะกันได้ก็ลองทำดูอันนี้เป็นท่าลูกข้างหลังธรรมดาก็เข้าง่ายๆนะครับปัจจุบันเป็นของง่ายไปแล้ว
โรงเรียน ที่ของโรงเรียนศึกษาที่เป็น เดิน
ไฟเปล่าๆลูกไฟบวกก็ไม่รู้ไม่ได้มอง นะครับอาจารย์ดูอีกนะครับภาษาทางการเรียกตัดไฟ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามะนาวตัดมะนาวแบบกลมอ่ะตัดให้กลมๆนะครับ พระรามดักขึ้นมาใส่ข้างบ่วงมือชนประคองไว้ ทิ่มศีรษะอีก10 แต้ม นะครับวันนี้ ชมตะกร้อลอดห่วงปิดท้าย
เดินเข้าสองข้าไป
เอาละลูกละ อันนี้25 คะแนนอันนี้ง่ายๆ
ไปดูกันให้
แต่ง่ายเขาอะแต่ว่าเราติดรางวัลไม่ได้อะติดยังไงก็โดนต้องติดรางวัลลูกยากๆโชคอีกแล้วเราจำแต่คะแนนเก่าอะปีนาลูกละ500 บาท จากกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรีโดยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีนะครับคือพระรามดักปั๊บ อีก20ประคองแปร มะนาวตัด ตัด เฮ้ยเรียบร้อยสิ500 บาท โดนแล้วกองกีฬาไทยและพื้นเมืองติดรางวัลให้เห็นหรือยัง นี่แหละเขาเรียกลิงไต่ราวโชะยางข้างบ่วงมือ แปรตั้งขึ้นมาประคองไม่ได้ตัดศอกนี่แปรวงมือกัน15โชะขึ้นมาน้องเจี๊ยบ บอกนะ แต่เราติดท่ายากๆ10 แต้มอ๋อลูกละ500 บาท เรียบร้อยสิ โดนซะ กองกีฬาไทยและพื้นเมืองจ่ายนะครับ ก็ถ้าตัดไฟมะนาวตัดเนี่ยแหละโชะเฮ้ยเรียบร้อย อัดวิดีโอไว้ด้วย เรียบร้อยนะครับปิดท้ายงานประจำปีจังหวัดชลบุรีครั้งที่90ไปอีก20โหในสมัยโบราณเขาไม่มีใครทำได้ไง สมัยใหม่เด็กสมัยใหม่ก็ทำได้แปลอีก10 น้องมีนาวมาตัดไฟให้แฟนๆตะกร้อลอดห่วงเมืองชลชมหน่อย ทีมนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับตัดไฟมาอีกแล้วไว้ขอบคุณ MM แบดมินตันนะครับศูนย์รวมแบดมินตันใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็มอบเงินรางวัลให้บางส่วนนะครับแล้วก็ homelandchonburi.com ยกไหล่ขึ้นมา พระรามดัก แปรตั้งนะครับร้านแบดมินตันเนี่ยอยู่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านริมทะเลนะครับริมทะเลหนึ่งอ่ะริมทะเลที่ฝั่งทะเลนะครับ นะครับช่วยเลื่อนหน่อยเร็วนะครับรถ ขอบคุณมากเฮียเอ๋อขอบคุณมากยกไหล่อุตสาป๊อก15 แต้มทางนี้ก็ทักทายทางนู้นก็เข้าบ่วง โอเคประคองไว้ รถมันเยอะนะครับปีนี้ ประคองไว้แปรตั้งขึ้นมา มาดูตะกร้อมันอีก10 แต้ม มา ใส่หลังบ่วงป๊อกชนประคองใส่ข้างเปล่าๆหลังบ่วงอีกทีหนึ่งไหมประคองแปรใส่หลังบ่วงอีกทีหนึ่งดิ ชอบใจก็ปรบมือดังๆดิครับ เอาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยประคองอีกทีไหมใส่อีกทีหนึ่งน้ำเงินเนี่ยแหละ เอาสิเอาสิอุตส่าห์นั่งคลอยนั่งดู รัวกันไอ้เจ้าวัดบวกถูกไหมเนี่ยบวกไป60อ่ะ มันบวกไป60อ่ะโชกขึ้นมา ใช่ปะ10 30 60บวกไป60ประคองแปรตั้งขึ้นมาใหม่ทิ่มศีรษะอีก10ไม้ประคองน้องดาวพระรามเปล่าๆ20ไม้ประคองไว้ใส่ตบหลังหรือเปล่า พระรามบุ่งมือเหลือเม็ดหนึ่งอ้าว ว่าข้างเปล่าๆเก็บพระรามอุสาดักไว้แปรตั้งขึ้นมาแหม15 แต้มนิ่มๆแปรบ่วงมือนะครับเสริมให้ นะครับน้องเจี๊ยบทำได้ก็ทำแปรบ่วงมือตัดไฟมาแล้วก็ อีก500 บาทโห ไม่เกรงใจต้นตำรับเลยหลานเลย10เอ้ยอีก30 แต้มนะก็ให้เต็มน้องมีนาอัดวิดีโอไว้ด้วยนะครับ ปีนี้โดดสวยจริงๆเลยอ่ะชัดเจนนะฮะชัดเจนกว่าผู้ชายหลายคนเลยนะครับ ผู้ชายบางคนโดดแค่ครึ่งเดียวไง อันนี้เขาโดดเต็มใบเลยต้นตำรับเขาการันตีนะฮะรู้ป่ะใครต้นตำรับมะนาวตัด โอ้โหเนี่ยสนามนี้เลย นะครับ โอ้โหอุตสาเธอ แปรนิ่มจริงๆนะแปรบ่วงง่ายมากประคอง นะครับตัดไฟเข้าไป2แล้ว 1,000 บาท นะครับโชว์20 แต้มไอ้ได้พันแล้วเหรอไอ้ปัดเองอย่ามัวตบมือพันกับ15พันเท่าไหร่35 1,035ละ ข้างเปล่าๆนะครับพันคะแนนผ่านแล้วเอ้ยตบมือให้เขาหน่อยดิพันคะแนนผ่านแล้วตบมือให้หน่อย โอ้โหมาเข้าลูกเบิ้ลๆเนี่ยพันคะแนนผ่านเรียบร้อยใส่หลังบ่วงป๊อกยางแปรตั้งขึ้นมาใส่หลังบ่วงอีกทีหนึ่งชน อ่ะ ประคองแปรบ่วงอุตสาเธอแน่มากเลย15 แต้ม15 แต้มเท่ากับม้าบ่วงเลยนะเว้ย ไม่ต้องโดดโคตรสบายเลยอ่ะ ประคองไว้ใส่หลังบ่วงเต็มสิเอาขออีกลูกเอาให้เต็ม เนี่ย3 ลูก200ถูกจะได้ กว่าทุเรียนอีกโชคขึ้นมา น้องดาวเอาใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับงานประจำปีปีนี้เขาเตะให้ชมนะครับนี่ระดับประเทศไทยเก่งที่สุดในประเทศไทยส่วนผู้หญิงนะเบอร์5เนี่ยแหละป๊อกยางได้ตะกร้อลีกนะฮะเงินล้านมาแล้วนะครับปี 2562 นะครับแชมป์ประเทศไทยมาแล้วไปเตะรวมกับผู้ชายนะครับ คะแนนเยอะนะครับใส่อีกแล้วสิป๊อกยาง สีเหลืองเน่งๆโป๊ะ อ่อนไปนิดนึงอ้าว เอาไปก่อนลูกไฟเปล่าๆจะตีหลังบ่วงให้ดูละสีแดงเนี่ยแหละป๊อกยางแปรตั้งขึ้นมาสีแดงเนี่ยโชว์ เต็มเอาละล่ารางวัลละคราวนี้ เป็นลูกโค้งหลังบ่วงมือเหนือศีรษะ นั่นคือลิงไต่ลาวป๊อกสีแดงหรือเปล่าลูกของด้านบนดูเจ้าเอกวีเขาต้นตำรับเขาทำให้ดู นะครับ ก็ไม่มีในสารบบแต่ยากกว่าโค้งหลังบ่วงมือนะครับเขาเลยตั้งชื่อว่าลิงไต่ลาวหรือโค้งหลังบ่วงมือเหนือศีรษะ คะแนนเนี่ย60คะแนนใช่ไหมอาจารย์จุกนะ โค้งหลังบ่วงมือเหนือศีรษะเล่นยาก นะครับผู้ชายนี่ไม่มีใครเล่นเลยเล่นไม่ได้พวกตีหลังบ่วงปกติก็เล่นไม่ได้ ตัดไฟเอาให้เต็มไม้กับ5 นาทีที่เหลือ5 นาทีที่เหลือก็ตัดไฟ เอาให้เต็มได้ไปแล้ว 1,000 บาทเอาให้เต็มลูกละ500นะครับ500 บาทแจกกันสดๆนะเข้าไปแล้วลูกหนึ่งใช่ไหม วันก่อนเต็มวันแรกๆมาตีเต็มไปนะครับเพลงโชว์มะนาวตัดกับโค้งหลังโบกมือเหนือศีรษะเรียบร้อยนี่แหละครับเห็นกันเต็มตานะครับไม่ใช่เล่นงานเรางานเดียวนะทั่วประเทศโชว์ ข้างเปล่าๆน้องดาวเอาให้เต็ม ประคองไว้ตอนสมัยผมเตะมะนาวตัดอะผมเตะที่บางปะกงอะคนล้นเลยนะเป็นชั้นๆเนี่ยแล้วได้ไป2 เม็ดนะให้ลูกละพันเราก็เตะเข้าอะไรเม็ดที่3มันก็ชนชนชนแหมกลับบ้านไปหงุดหงิด มันทำไมไม่เต็ม ตอนนั้นอะคนมันเทเยอะไง โอ้มันเลยนะสมัยก่อนสมัยนี้อย่าโดนเลย โชว์เรียบร้อยสิ เอาหน้าสีเหลืองได้ไหม ยากว่าหลงยากนะ มองง่ายเลยตัดไว้เรียบร้อยไหมมะนาวตัดนะครับน้องมีนานะครับเวลาก็เบียดเข้ามาแล้ว อะไร มองไม่ทันอะไรเข้าไม่รู้จะวัด แต่เอาโค้งหลังชะเอ้ยชนอีกแล้ว โชะ นี่แหละ ใส่หลังบ่วงโชะยางไปตั้งหลังบ่วงโชะ ประคองไป โชะปั๊บยาง เอาแปรตั้งมาเอาเก็บไปก่อนเอาคะแนนก่อนก็1,200 กว่าละขอบคุณทุกท่านนะครับกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรีเนี่ยขอขอบคุณอย่างมากเลยที่ปีนี้มาให้กำลังใจกันนะครับปีต่อไปจะ ก็เอาตะกร้อที่ระดับฝีมืออันดับ 2-3 เนี่ยมาเบียดกันดีกว่าเนาะ ให้เขาไล่กันดีกว่าปีหน้านะครับจะให้สนุกเลยแล้วก็เงินรางวัลเนี่ยจะให้แบบเต็มที่นะครับจะพยายามทำให้เต็มที่เลยนะครับ โชว์ มี <laughs> เธอหมดแรงมะนาวตัดมันหมดแล้วหมดจริงๆนะฮะมันหมดเลยอ่ะโชว์ยังไอ้น้องดาวเขาก็อยากจะเต็มไปเนาะเราก็เขาไม่ท้ออ่ะเขาก็ตีเขาอยู่งี้แหละเขาสู้ตลอดเนี่ยดาวเขาสู้ตลอด ไอ้มะนาวตัดมันจะหมดแรงมากกว่า อ่ะโชว์ปะยังพระราม ไม่เข้าไม่เป่าเอา ห้ามตกแล้วกันตกเป่านะเพราะถือว่าเข้าไป2 เม็ดนะมะนาวก็2 เม็ดตัดไฟชัดๆนะครับมะนาวตัดชัดๆอ้าวมันหมดแรงมะนาวตัดอ่ะ โชะป๊อกยางโอ้โหเก่งก็ป้อนดีอย่าให้ตกฉลาดมากติดอาจารย์จุก ตกเป่านะแล้วเราจะหมดแรง พ่อ จะ อยู่ใกล้ๆตลาดน้ำขวัญเลียมอ่ะอุตสา โชะยางโอ้โหแกสารบ่วงคอยเลยมาอยากได้คนดูก็อ้าปากคอยอ่ะลุ้นกันหน่อยดิเฮ้ยยัง ประคองไม่ว่าอยากได้ก็เอา โอเคเนาะเหนื่อยแล้ว ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ เดินไปหวัดดีท่านผู้ชมเลยหวัดดีครับเดินไปหวัดดีเลยเดินไปเลยเก่งพาไปเดินทุกๆคนเลยอุตส่าห์นั่งให้กำลังใจปกติหลับกันหมดแล้วนะ ครับ 4-5 ทุ่มคุณนอนกันแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกๆคนนะถ่ายรูปคู่กันได้เลยนะครับนักกีฬาเด็กเขา
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com